เฮ้ย เธออยู่ตัวกับที่นี่แหละ เดี๋ยวไปเอง รอบนี้เขาจัดการเอง
Like you tried to take me down, and they all
เธอก็แอบไปเรื่อยๆ มันไม่ตายวะไอ้นี่
สวัสดีค่ะ
Good.
แต่กระเป๋าไม่มียา ชอบไปแล้วชดา กูชอบดาราไมดาวิกาอัมพัชลาภา
เอ้ย มันไม่ตายอ่ะ
มินพิชยา บุ๋มปนัดดามาอนภา เนยโชติกาอภิสดา อุลสยา
อะไรก็ไม่รู้
ยา มินชนิดา
นี่
ติชดา คิดโหหวัง มีหนังแดงแล้วจะกินหนังส่วงมีหนังส่วงแล้วจะกินหนังแดงแล้วกูไม่แรงแต่กูทำมึงม่วงทีกูไม่ม่วงแต่กูยังมีแรงว่าหัวแดงแล้วก็ทำหรือล่วง
อะไร โลกมันขี้โกง
เอามึงไปคั่วอยู่ไงพี่แกง